สวัสดีครับ อยู่กับช่อง ก็แค่คนธรรมดา Channel นะครับ ก็ อันนี้ก็อยู่ที่ฝายน้ำล้นใกล้บ้านเช่นเคยนะ ก็อยู่ตรงณจุดลอยกระทงนะครับ นะก็กลับมาฝายวันนี้นะครับ ก็ เห็นกระทงอยู่นะนี่กระทงที่เขาลอยไว้เนาะ แต่ตัวผมก็ไม่ได้อยู่นี่นะ เป็นที่ผมบอกแหละผมก็ไปหาเพื่อนเนาะ เพิ่งกลับมาถึง เมื่อสักพักนี้เองนะเมื่อประมาณ8 โมงนะครับ นี่ก็8:27แล้วนะ วันนี้ก็เป็นวันที่17พฤศจิกาเนาะผมก็ไปตั้งแต่ตอน เที่ยงวันที่15เที่ยงวันศุกร์แหละนะ นี่ก็วันอาทิตย์แล้วนะ เมื่อวานก็ไปหาเพื่อนนะไปหาเพื่อน แล้วก็ ไปนอนคืนนึง พอวันหนึ่งมาก็ไปหาน้าต่อนะเมื่อวานนี้ก็ไปหาน้า นะครับแล้วก็ไปนอน นะ ตื่นมา ผมตื่นมาประมาณตี 5มั้ง ผมก็เลย ทำนั่นทำนี่แล้วก็ออกมาเลยนะเพราะว่า เรา จะนอนต่อแล้วมันไม่ยอมหลับให้นะก็เลยกลับบ้านดีกว่านะ โอ้โหน้ำเยอะจริงไงก็น่าจะทิ้งไว้ตั้งแต่วันลอยกระทงกันเนี่ย นะ FC นะครับ ขออภัย FC นะที่ พา FC เดินเวียนหัวนะครับเนาะ ขอเก็บขวดหน่อยเด้อ นะก็ ผมก็เดินเก็บขวดไปด้วยนะ FC นะมีขวดอยู่นะครับ โอ้ขวดเยอะเลยวันนี้ ก็เก็บไปนะ FC พอได้เอาไปขายนะ วันไหนยากไร้ก็เก็บขวดนี่แหละขายนะครับ นี่ ดอกดาวเรืองอะไรยังอยู่เลยนะ ที่เขามาลอยกระทงกันนะครับ นะก็ เดี๋ยวบอก FC เลยแล้วกันนะครับนะ ปีใหม่นี้นะครับนะเครื่องเสียงผมก็ไม่รู้ว่าจะได้เอามาเปิดอีกหรือเปล่านะ เพราะว่า วันอังคารเนี่ยผมก็ได้เริ่มทำงานแล้วนะ นี่ วันที่ไปหาเพื่อน เมียเพื่อนก็มาคุยด้วย ผมก็ถามว่าแล้วลูกพี่เขาจะหยุดยังไงแบบไหน ก็น่าเขาก็บอกว่าน่าจะประมาณช่วงที่ คนเขากลับบ้านนั่นแหละคนเขาเริ่มกลับบ้านนั่นแหละแกถึงจะให้กลับนะ แต่ผมก็ไม่รู้นะว่าปีใหม่เขาหยุดกี่วันนะ ถ้า สมมติว่าถ้าเริ่มงานวันที่3เนาะ ถ้าเริ่มทำงานสมมตินะถ้าเริ่มทำงานวันที่3วันที่2อ่ะผมต้องยกลำโพงเก็บแล้วนะ แต่ว่าถ้าเขาบอกว่าถ้าเริ่มงานวันที่2นี่คือแบบ โอ้เดี๋ยวลาสักวันหนึ่งดีกว่านะ มันไม่ใช่นะ FC เพราะว่า <laughs> เราก็ต้องคิดไว้ก่อนเนาะ นี่ผมบอก FC ตรงๆเลยนะ ผมยังไม่ได้สลับดอกลำโพงไว้เลยนะ ยังไม่ได้เช็คสายเช็คอะไรเลยนะ เพราะว่าเดี๋ยวก็ต้องรอแม่กลับมาช่วย เก็บของเลยนะให้แกมาหากางเกงให้ใส่ด้วยเกงผมมีแต่ขาดๆนะครับ นะก็ วันนี้นะครับนะก็น่าจะเป็น วันล่าสุดคลิปล่าสุดเนาะที่ว่าลงไปนะที่จะลงคลิปนี้เพราะว่า หลังจากนี้ผมก็คงไม่ว่างทำคลิปให้ FC ได้ชมละนะ ชั่วโมงก็คงลดโหดๆเลยแหละนะดูจะทรงละ ที่ตัดสินใจไปทำงานกับเพื่อนเพราะอะไรนะ เพราะเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยแหละแล้วก็ ไม่ค่อยมีคนดูคลิปด้วยนะครับนะ เหมือนมันไม่เปิดการมองเห็นหรือไงผมก็ไม่รู้นะ เพราะที่ผมบอกอะผมได้เกือบ 2,400 ชั่วโมงละ แล้วอยู่ดีๆนะชั่วโมงมันลดเอง เกือบ 2,400 อะเหลืออยู่ 2,000 หน่อยๆเองนะครับนะตอนนี้ ในเมื่อ ไม่ค่อยมีคนดูคลิปผมก็ไปหาทำงานอย่างอื่นดีกว่านะว่างก็ทำไม่ว่างก็ไม่ทำนะ เพราะว่า ทำไปก็ไม่ค่อยมีคนดูพอทำให้ดูก็ไม่อยากดูกันนะ ใจผมไปฉี่ไปเฉิกอะไรโอ้ยผม ไม่ไหวหรอกนะผมสมองผมไม่ได้ไวขนาดนั้น จะไปคิดคอนเทนต์อะไรเกี่ยวกับการพูดยังไงผมก็พูดอย่างเงี้ยแหละก็ทำเราเป็นยูทูบเบอร์บ้านๆนะเราไม่ได้ยูทูบเบอร์แบบ ยังไง สายเพาะสายหวาน แบบพูดให้ตัวเองดูดีอะไรอย่างงี้นะ ผมก็คนธรรมดาคนหนึ่งนะ ผมไม่มีทีมงานไม่มีอะไรนะ ผมก็หูเดียวนะ ครับ FC ก็ ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ก็ขอบคุณ FC ที่ เข้ามารับชมคลิปด้วยนะครับนะก็ฝาก FC กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะให้ช่อง ก็แค่คนธรรมดา Channel ด้วยนะครับก็ไปแล้วครับสวัสดีครับ